สวัสดีทุกคนนะครับ EP นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคำแนะนำก่อนออกเดินทางก็แล้วกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยสิ่งที่พี่ๆจะเจอมีโอกาสเจออะไรบ้างและอะไรที่เราต้องควบคุมให้ดี เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าควบคุมไม่ดี ทุกอย่างที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถพังแล้วก็ทำให้เราเสียเงินหรือว่าขาดทุนได้เลยนะครับ ให้ข้อคิดก่อนออกเดินทางแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆ เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดของการเทรดหุ้น เพราะต่อให้เราเนี่ยมีความรู้เยอะขนาดไหน พอถึงหน้างานจริง เราสติกระเจิงหรือว่า mindset หรือว่าทัศนคติของเราไม่ดีต่อการเทรดหุ้นเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างที่เราเรียนรู้มาทุกอย่างที่เป็นความรู้มันจะช่วยเราไม่ได้นะครับ ทั้งที่บางคนไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้นะครับ เรามีความรู้แต่ว่า mindset หรือว่าทัศนคติในการฝึกเราไม่ได้ ทุกอย่างก็จะไม่ได้ผลนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเทรดง่ายๆแบบนี้มันจะได้กำไรจริงไหมนะครับ หลักการง่ายๆแบบนี้นะครับทุกคนที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเทรดเซ็ตร้อยไปก่อน เพราะว่าเซ็ตร้อยเนี่ยเป็นหุ้นที่เทรดง่ายแล้วก็ราคาไม่ได้เหวี่ยงเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าหุ้นเซ็ตร้อยมันได้น้อย มันไม่ขึ้นเป็น1เด้ง มันไม่ขึ้นเป็น2เด้ง มันไม่ขึ้นเท่านั้น มันไม่ขึ้นเท่านี้ แต่ความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับให้ได้ก็คือ มีคนสามารถร่ำรวยจากเซ็ตร้อยได้เทรดแค่เซ็ตร้อยอย่างเดียว มีคนสามารถดูแลครอบครัวได้จากการเทรดแค่เซ็ตร้อยอย่างเดียว มีคนเทรดเซ็ตร้อยอยู่เยอะแยะมากมาย ที่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้จากการเทรดแค่เซ็ตร้อยเห็นไหมครับว่าวิธีการเทรดง่ายๆก็ได้ผล แล้วทำไมหลายๆคนทำไม่ได้ หลายๆคนที่อยากได้1เด้งอ่ะ 5% 10% ทำไม่ได้ทำไมถึงอยากได้1เด้ง การเทรดแบบไหนไม่ผิดนะครับพี่ๆแต่ว่าทำให้มันเรียบง่ายทำให้มันเป็นเทรดแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องเครียดไปกับการเทรดเยอะนะครับ หลักการง่ายๆแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ในระยะยาวเช่นกัน ขอแค่ทุกคนฝึกพอทุกคนฝึกไอ้ที่ผมสอนไปใช่ไหม CDC Action Zone หรือว่าการเทรดแบบด้วยมืออะไรแบบนี้ก็สามารถ ใช้ได้ในระยะยาว แต่ว่าทุกคนต้องฝึกให้พอ พอทุกคนฝึก ถ้าทุกคนฝึกถึงเนี่ย ฝึกเยอะพอ เก็บประสบการณ์เยอะพอ เก็บสถิติเยอะพอ ทุกคนจะเห็นว่าแบบไหนที่มันเทรดแล้วได้เงิน แบบไหนที่มันเทรดแล้วไม่ได้เงิน แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ชอบระบบนี้ ทุกคนสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมและใช้ระบบอื่นได้ แต่ว่าให้ใช้ระบบไหนระบบหนึ่งอย่าใช้ผสมกันนะครับพี่ๆคำแนะนำอันแรกก็คือเทรดเซ็ตร้อยก่อนนะครับพี่ๆเทรดเซ็ตร้อยก่อนเนาะแบบหุ้นเนี่ยมันเป็นหุ้นใหญ่เป็นหุ้นที่พื้นฐานดีก็คือ เรื่องของพื้นฐานหุ้นเนี่ยขึ้นชื่อว่ามันขึ้นมาในเซ็ตร้อยได้แสดงว่าพื้นฐานมันก็ต้องดีประมาณนึงนะครับพี่ๆข้อที่2นะครับที่อยากให้คำแนะนำก็คืออารมณ์ร้อนจะทำทุกอย่างพังนะครับคนที่กลัวจน จะรวย คนที่กลัวไม่รวยจะจน คนที่กลัวจนจะรวยคือแบบไหนคนที่กลัวจนจะได้กำไรผมเนี่ยเป็นประเภทที่กลัวจนตอนที่ฝึกผมใส่เงินน้อยมากๆเพราะว่าผมกลัวว่าไอ้เงินที่มี มันจะหายแต่บางคนกลัวไม่รวยคนกลัวไม่รวยจะเป็นยังไงคนกลัวไม่รวยเขาก็จะซื้อเยอะๆพอมีความรู้หรือว่าพอได้หุ้นมาเนี่ยเขาก็จะซื้อเยอะ 100,000 200,000 300,000 400,000 500,000 โดนแต่ละทีโดน 4-5 หมื่นบางคนโดนทีนึง 80,000 บางคนโดนทีนึงเป็นแสนทั้งที่แบบว่าหาเงินยังไม่ได้เลยแต่ว่าโดนไปแล้ว 100,000 มันจะทำให้เงินต้นหายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่รวยนะครับถ้าทุกคนอยู่ในตลาดได้แบบ4ปี5ปียังไงก็ได้กำไรแน่นอนแต่ว่าส่วนใหญ่สำหรับคนที่กลัวไม่รวยเนี่ยเขาจะซื้อเอาซื้อเอาซื้อเอาประมาณปีถึง2ปีก็ออกจากตลาดแล้วนะครับตัวอย่างจากตลาดอื่นมีไหมนะครับทุกคนตัวอย่างจากตลาดอื่นเนี่ยมีเหมือนกันก็คือตลาด Forex ตลาดคริปโตอะไรแบบนี้กลัวไม่รวยแล้วก็ซื้อเยอะๆพอซื้อเยอะก็คือเงินที่แบบว่าบางคนเอาเงิน 200,000 เงินเก็บทั้งหมดมาเทรดแบบเนี้ยเงิน 200,000 หายเกลี้ยงแล้วก็กลับขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าเงินต้นหายไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนฝึกน้อยๆก่อนไม่ต้องรีบนะครับทุกคนเทรดหุ้นต้องรอให้เป็นอย่ารีบยิ่งรีบยิ่งช้ายิ่งรีบรวยเท่าไหร่ก็ยิ่งซื้อเยอะซื้อเยอะแล้วก็พอซื้อเยอะพอเสียเงินครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่10ครั้งที่20อารมณ์จะกระเจิงไปเลย อารมณ์จะกระเจิงไปเลยแล้วทีนี้จะมาเร่งกราฟแล้วทีนี้เริ่มเร่งกราฟแล้วซื้อ2วันแล้วนะไม่ขึ้นซื้อ3วันแล้วนะไม่ขึ้นซื้อ5วันแล้วนะไม่ขึ้นซื้อ1เดือนแล้วนะไม่ขึ้นซื้อเท่านั้นเท่านี้แล้วไม่ขึ้นเริ่มเร่งกราฟแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเสียไปเยอะ การเทรดหุ้นมีหลักการง่ายๆก็คือ ซื้อแล้วก็รอกราฟเฉลยว่าแพ้หรือชนะหุ้นตัวนี้หยุดลงหรือยังหุ้นตัวนี้หยุดขึ้นหรือยัง หุ้นตัวนี้เทรดได้ไหม เนี่ยคำถามเนี่ยรอกราฟเฉลยว่ามันเทรดได้ไหมรอกราฟเฉลยว่ามันหยุดลงหรือยังรอกราฟเฉลยว่ามันเป็นขาขึ้นไหมรอกราฟเฉลยว่า จะทำยังไงดีรอกราฟเฉลย เนี่ยซื้อแล้วก็รอมันเฉลยถ้าเกิดว่ามันลงก็คัดลอสไปเลยถ้าเกิดว่ามันกำไร ก็ขายตามเป้าตัวเองเห็นไหมครับว่าการเทรดหุ้นไม่ได้ยากเกินกว่าคนคนหนึ่งจะทำได้แต่ว่า อารมณ์ของทุกคนเนี่ยร้อนไปเองใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่าช่วงแรกช่วงฝึกใส่เงินน้อยๆนะครับพี่ๆข้อที่3นะพี่ๆที่นี่ตลาดหุ้นอย่าทำแบบที่โรงเรียนสอนนะครับโรงเรียนจะสอนเราประมาณไหนพี่ๆโรงเรียนจะสอนเราประมาณว่า ต้องมีความรู้เยอะๆคำศัพท์ต้องถูกต้องความรู้ต้องถูกต้องเป๊ะๆตามหลักการมีความรู้ให้เยอะที่สุดท่องจำให้เยอะที่สุดทำนู่นทำนี่ให้เยอะที่สุดให้เราดูมีความรู้ที่สุดให้เราแบบถูกต้องที่สุดให้เรามีความรู้ที่สุด แต่ความรู้ทั้งหมดที่หามาเนี่ย แค่รู้แต่ทำเงินไม่ได้มันก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแบบความรู้มีเยอะได้เมื่อทุกคนเรียนเยอะๆนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออีตัวสีเหลืองๆที่ผมเขียนไว้นี่แหละพอรู้เยอะเรียนเยอะหลายอาจารย์สิ่งที่เกิดขึ้นคือสรุปจะใช้อะไรในการเทรดเหมือนกับที่บางคนถามผมในหัวว่าไอ้สอนง่ายๆแบบเนี้ยมันจะหาเงินได้จริงหรือเปล่าพอใช้แบบไม่กี่ครั้งแล้วแบบมันโดนมันไม่ได้อะไรแบบนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนวิธีแหละก็จะไปเริ่มเรียนอาจารย์นั้นอาจารย์นี้อาจารย์นั้นอาจารย์นี้พอมีความรู้เยอะๆเนี่ยสรุปคือจะใช้อะไรในการเทรดถ้าทุกคนแบบไม่ยึดอันไหนอันนึงเนี่ยทุกคนจะมั่วซั่วไปหมด สิ่งที่พี่ๆหลายๆคน ต้องเจอแน่ๆก็คือตอนแรกอะตอนเข้าตลาดหุ้นนะหุ้นคริปโตหรือว่าอะไรก็ตามตอนที่พี่ๆเข้าตลาดหุ้นครั้งแรกเทรดแบบง่ายๆไม่ว่าจะเป็นการตามคนอื่นหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะพี่ๆเทรดแบบง่ายๆใจเย็นสบายๆไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เลยแต่ว่ามันหาเงินได้ มันได้เงินตลาดหุ้นมันง่ายนี่หว่าตลาดหุ้นมันได้เงินนี่หว่า Forex ได้เงินนี่หว่าคริปโตได้เงินนี่หว่าพี่ๆก็จะไปหาและ เริ่มไปหาความรู้เพิ่มแล้วเพราะว่าอยากได้เยอะขึ้นอยากรู้จริงๆแล้วก็ไปหาความรู้เยอะขึ้นตอนมีความรู้น้อยไม่ได้คิดอะไรมากและหาเงินได้แต่พอพี่ๆไปหาความรู้เยอะขึ้นมันกลายเป็นว่าพี่ๆลองนั่นลองนี่ลองโน่นมั่วซั่วไปหมดทุกอย่างความรู้ที่มีในหัวพี่ๆอ่ะมันจะมีแต่ทฤษฎีท่องๆจำๆมีนู่นมีนั่นมีนี่เยอะแยะเต็มไปหมดและมันจะทำให้พี่ๆสับสนว่าเราไม่ใช่เราไม่มีความรู้นะตอนที่เราเป็นมือใหม่เราได้เงินไม่มีความรู้เยอะด้วยซ้ำแต่พอมีความรู้อ่ะทำไมเราเสียเงินล่ะยิ่งเทรดยิ่งเสียยิ่งรู้เยอะยิ่งเสียยิ่งรู้เยอะแบบยิ่งทำกำไรไม่ได้ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยแสดงว่าพี่ๆเนี่ยหยิบมาใช้มันทุกอย่างไม่ใช่ว่าอันที่ผมสอนพี่ๆไปดีที่สุดไม่ใช่ว่าอันทุกอย่างที่ผมแชร์มันดีที่สุดของคนอื่นก็ดีแต่มันดีคนละแบบทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียแต่ว่าพี่ๆต้องเลือกมาระบบไหนระบบหนึ่งแล้วก็เทสเป็นปีๆไปเลย ห้ามเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถ้าเกิดว่าพี่ๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยพี่ๆจะแยกไม่ออกว่าสรุปอันนี้ทำเงินได้ในระยะยาวไหมอันนี้ทำเงินได้ในระยะยาวไหมบางคนแบบเทรด setup 5อันนะระบบเทรด5อัน1 2 3 4 5ลองเดือนละอย่างเดือนละอย่างเดือนละอย่างแบบเนี้ยพี่ๆจะไม่รู้ว่าระยะยาวเนี่ยอันไหนจะได้ผลมันต้องใช้ระบบนั้นๆระบบเดียวเป็นปีๆเรียนรู้รู้เยอะได้แต่ใช้เยอะไม่ได้นะครับพี่ๆใช้เฉพาะอันที่เราชอบพี่ๆต้องหาอันที่เราชอบให้เจอแบบเรียนเยอะๆนั่นแหละแบบว่าหาความรู้ไปแต่ว่า เลือกอันที่ชอบมาเนี่ยหนึ่งแล้วก็เทรดอันนั้นเป็นประจำนะครับ ตลาดหุ้นฝึกเยอะๆนะทุกคนฝึกเยอะๆเลย เพราะว่าโลกของตลาดหุ้นเนี่ยเป็นโลกของนักปฏิบัติไม่ใช่นักทฤษฎีที่ท่องจำแล้วก็สิ่งที่จะเจออีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเราฝึกแบบที่โรงเรียนสอนทุกคนแบบว่าท่อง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 นั่นนู่นนี่มีความรู้เยอะ มันจะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ ประโยคที่หลายๆ คนตอบคำถามไม่ได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ตอบไม่ได้ก็คือ พี่ๆมีความรู้เนี่ยมีทุกอย่างเลย ผมถามอะไรเนี่ยบางคนเนี่ย Elliott Wave นับเป็น indicator ทุกตัวนับเป็นใช้เป็นหมด ประโยคเดียวที่ผมถามแล้วตอบไม่ได้ก็คือไหนเงิน ไหนทริปเที่ยวต่างจังหวัดฟรี ไหนค่าเทอมลูกจากการเทรดไหนค่ากระเป๋าแฟนจากการเทรดไหนเงินให้คุณพ่อคุณแม่จากการเทรดไหนเงินที่ดูแลครอบครัว ไหนล่ะเงินที่มาจากตลาดหุ้นที่เอาไปดูแลคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือว่าไหนเงินจากตลาดหุ้นที่จะเอาไปดูแลคนที่เรารัก ผมถึงทำคลิปทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาว่า 1 2 3 4 5 การทำการบ้านทำประมาณไหน การเลือกหุ้นทำประมาณไหน วิธีหาเงินวิธีเทรดทำประมาณไหน เพราะว่าสไตล์การสอนของผมหรือว่าสไตล์การแชร์ประสบการณ์ของผมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการ how to ว่าหาเงินยังไง เพราะว่าผมเข้ามาในตลาดหุ้นเพื่อหาเงิน พี่ๆก็เข้ามาในตลาดหุ้นเพื่อหาเงิน ไม่ใช่แบบว่าฉันมีความรู้ที่สุด ไม่ใช่ สิ่งที่ผมจะแชร์พี่ๆก็คือ หาเงินจากตลาดหุ้นนะทำยังไง เพราะไอคนที่บอกว่าคุณไม่มีความรู้อ่ะคุณแชร์ด้วยหลักการพื้นๆที่แบบมันไม่มีความรู้อ่ะคือผมไม่ได้มาแชร์ประสบการณ์เพื่อให้พี่ๆไปเป็นนักท่องทฤษฎี ผมแชร์ประสบการณ์เพื่อให้พี่ๆเห็นว่าวิธีหาเงิน 1 2 3 4อ่ะมันทำยังไง สไตล์ผมจะเป็นสไตล์นี้มากกว่า จะไม่ใช้คำศัพท์ที่มันวิชาการที่คนทั่วไปอ่ะฟังไม่รู้เรื่อง ผมจะใช้คำศัพท์ที่เป็นภาษาที่เราคุยกัน เพื่อให้พี่ๆที่แบบว่าใหม่มากๆอ่ะเข้าใจได้นะครับ เรามาในตลาดหุ้นเพื่อหาเงิน เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรียนทฤษฎีไปแล้ว เอามันไปหาเงิน เอามันไปลองเทรด เอามันไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ ให้ตอบคำถามนี้ให้ได้พี่ๆ ถ้าพี่ๆฝึกไปเรื่อยๆอ่ะ พี่ๆจะตอบคำถามนี้ได้ก็คือไหนเงิน พี่ก็จะเอาเงิน นี่ไงเงินฉันที่มาจากการเทรด นี่ไงเงินฉันที่จะเอามาดูแลครอบครัว นี่ไงเงินฉันที่จะเอาไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ พอฝึกไปเรื่อยๆพี่ๆจะเห็นเงินเอง ไม่ว่าจะพี่จะฝึกอะไรก็ตามแต่เรียนรู้อะไรก็ตามแต่หาเงินให้ได้นะครับพี่ๆบางทีอ่ะนิสัยบางนิสัยที่แบบว่าระบบการศึกษาสอนเรามา มันใช้ไม่ได้ผลกับชีวิตจริงพี่ๆเพราะว่าความรู้บางอย่างหรือว่าหลายๆ อย่างที่โรงเรียนสอนมาเนี่ย ผมเรียนตั้งแต่อนุบาลจนจบป.ตรีเนี่ย ผมยังไม่เห็นอะไรสักอย่างที่ระบบการศึกษาสอนมาเนี่ยทำให้ผมหาเงินได้เยอะๆหรือว่าทำให้ผมรวยได้ หรือว่าทำให้ผมแบบมั่งคั่งขึ้นได้เลยอ่ะไอ้ที่โรงเรียนสอนอ่ะไม่มีสักอย่างที่แบบว่าช่วยเรื่องนี้ผมได้เลย เพราะว่าพูดกันตามตรงพี่ๆชีวิตจริงเราอะนะมันต้องใช้เงิน และในประเทศไทยต้องใช้เงินเยอะด้วย ไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะด้วยเพราะว่าค่าครองชีพสูงมาก โดยเฉพาะใครที่อยู่กรุงเทพค่าครองชีพสูงมาก แต่สิ่งที่ระบบการศึกษามาสอนมาเนี่ย ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าอะไร ที่ระบบการศึกษาสอนมาแล้วทำให้ผมหาเงินได้เยอะทำให้ผมแบบสร้างเงินได้มหาศาลทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ผมดูแลครอบครัวได้แบบไม่ขาดตกบกพร่องดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้แบบไม่ขาดตกบกพร่องสิ่งที่โรงเรียนสอนมาผมยังไม่มีผมคิดจนถึงทุกวันนี้ว่าอะไรที่ทำให้ผมรวยได้ที่โรงเรียนสอนมาไม่มีเลยตรงนี้ศึกษาอะไรก็ตามแต่อินพุตเข้ามาแล้วหาความรู้มาแล้วใช้มันหาเงินให้ได้นะครับพี่ข้อสุดท้ายนะครับการเทรดหุ้นมันก็เหมือนกับความรักนั่นแหละคนที่นอกใจไม่เคยตายดีการเทรดหุ้นเหมือนความรักคนที่นอกใจไม่เคยตายดีนะครับพี่จบไม่สวยสักรายทำไมผมถึงบอกแบบนั้นเคสนี้จากนักเรียนผมด้วยนะครับพี่ๆก็คือเวลาพี่ๆไปเรียนอะไรเยอะๆแบบเนี้ยมันจะมีท่าเทรดที่1ของอาจารย์คนที่1ของอาจารย์คนที่2ของอาจารย์คนที่3ของอาจารย์คนที่4ของอาจารย์คนที่5ปัญหาที่เกิดขึ้นคือพอพี่ๆมีความรู้เยอะพี่ๆจะเริ่มแล้วอันง่ายๆที่ผมสอนเนี่ยไปเนี่ยพี่ๆอาจจะแบบว่าวิธีเนี้ยเอาไปใช้แบบ10ครั้งไม่ได้ผลนะ10ครั้งไม่ได้ผลแต่ทีนี้พี่ๆก็จะเริ่มไปศึกษาแล้วมีอะไรที่ฉันต้องรู้พี่ก็ศึกษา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 ไปศึกษาไปพอพี่ๆมีความรู้เยอะๆทุกอย่างมันจะรุมพี่ๆมันจะทำให้พี่ๆสับสนไม่ได้บอกว่าของผมดีที่สุดนะพี่ๆแต่สิ่งที่พี่ๆจะทำก็คือแบบว่าลองอันนี้10ครั้งแล้วเปลี่ยนลองอันนี้10ครั้งแล้วเปลี่ยนลองอันนี้10ครั้งแล้วก็เปลี่ยนอาจารย์คนที่3ลองอาจารย์คนที่40ครั้งแล้วก็เปลี่ยน เพราะว่ามันไม่ได้เงินอันนี้ไม่ได้เงินเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้เงินเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้เงินเปลี่ยนเพราะบางทีอ่ะบางช่วงอ่ะไอ trade setup เนี้ยมันไม่ได้ผลแต่ว่าบางช่วงมันก็ได้ผลอันเนี้ย trade setup นี้ได้ผลบางช่วงก็ไม่ได้ผลพี่ๆก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วจะกลายเป็นแบบว่าพอเสียเยอะๆรวมกันเนี่ย พี่ๆจะไม่แน่ใจว่า ระบบไหนกันแน่วะ ที่มันใช้ หาเงินได้จริงๆ เนี่ยพี่ๆจะเริ่มสับสนเพราะฉะนั้น เลือกอันไหนก็ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างยังไงดีอ่ะทุกคนผมจะยกตัวอย่างยังไงดีเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่าย เอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเหมือนแฟนแล้วกันพี่ๆเหมือนแฟนคนหนึ่งแล้วกัน อ่ะเหมือนแฟนคนหนึ่งแล้วกันสมมติว่าพี่ๆผู้ชายจะไปจีบสาวๆอะไรแบบนี้เนี่ย การที่เราจะดูคนคนหนึ่งเนี่ยให้ดูไปทีละคน ไม่ใช่ดู10คนรวมกัน หรือว่าแบบครบ10คนพร้อมกัน การที่เทรดแล้วไม่ได้กำไรเทรดแบบมั่วซั่วไปหมดเละเทะไปหมดแล้วแยกไม่ได้แบบเทรดมาเป็นปีๆเทรดมา2ปีแล้วยังแยกไม่ได้ว่าหุ้นแบบไหนซื้อแล้วขึ้นหุ้นแบบไหนซื้อแล้วไม่ลงนะแสดงว่า เหมือนพี่ๆอ่ะคบกับผู้หญิง10คนพร้อมกันแล้วมันกลายเป็นว่าเรื่องราวในชีวิตมันวุ่นวายไปหมดพี่ๆไม่ได้จีบทุกคนเพราะฉะนั้นการจะคบกับใครคบทีละคนถ้าคบทีละ10คนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ก็คือสรุประบบไหนกันแน่ที่ใช้ได้ผลตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคือนักเรียนผมเนี่ยผมจะสอนอยู่2แบบก็คือท่าเทรดแบบวิถีเซียนก็คือเป็นกราฟเปล่าอีกท่าหนึ่งก็คือจะเทรดแบบวางไม้แบบ MM อีกท่าเนี้ยคือท่าเทรดที่ผมใช้ลาออกจากงานประจำนะครับพี่ๆแบบเทรดสะสมเงินสะสมเงินสะสมเงินจนลาออกจากพนักงานประจำซึ่งผมเทรดแบบนี้มาเนี่ยเทรดแบบนี้มา ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเป็นปีๆเป็น2ปีเป็น3ปีซึ่งผม test มาแล้วว่าอีท่าเทรดเนี้ยทุกสภาวะตลาดมันจะมีบางช่วงที่เป็นข้อดีข้อเสียอยู่แต่ว่าช่วงได้มันจะได้ทีละนิดแต่ว่าได้เรื่อยๆกับอีแบบเนี้ยมันจะได้เยอะกว่าเพราะว่าเราจะซื้อเต็มเราจะไม่วางไม้หลายรอบเราจะแบบซื้อไม้1ไม้2แบบเนี้ยไม่มีพี่เซียนจะเทรดไม้เดียวอันเนี้ยจะเทรด 2-3 ไม้ถ้าเรียนผมเนี่ยจะมี2 type ก็คือแบบว่าใช้ type ท่านี้เลยคนที่ใช้ท่านี้ประจำมา1ปีนะทุกคนส่วนใหญ่เขาก็แบบว่าไปหาท่าเทรดของคนอื่นเหมือนกันแต่บทสุดท้ายเนี่ยเขาใช้ท่าเทรดท่านี้มาเป็นปีๆแล้วมันทำให้เขาได้กำไรแบบสม่ำเสมอ กับจะมีนักเรียนอีกบางประเภทที่มาเรียนกับผมเรียนเจ้าอื่นหรือว่าเรียนที่อื่นไม่ใช่ว่าระบบผมดีสุดหรือว่าระบบเขาดีกว่า มันดีคนละแบบแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือนักเรียนเนี่ยลองสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาแล้วพอลองสลับไปสลับมาเนี่ยมันจะแยกไม่ออกว่าสรุปอันไหนกันแน่ที่เราชอบที่สุดอันไหนกันแน่ที่ทำให้เราได้เงินอันไหนกันแน่ที่ทำให้เราหาเงินได้เพราะฉะนั้นเรียนเยอะๆได้แต่ให้ เลือกนะครับแบบเลือกเหมือนเลือกแฟนเลือกเหมือนเลือกผู้หญิงคนนึงเลือกเหมือนเลือกแฟนผู้ชายคนนึงเลือกเหมือนเลือกคู่ชีวิตเราคนนึงว่าโอเคมี10อันใช่ไหมมีผู้หญิงอยู่10คนใช่ไหมเราเลือกผู้หญิงคนนี้แหละคือผู้หญิงที่เราคิดว่าโอเค เราชอบคนนี้แหละแล้วก็อยู่กับคนนี้เป็นปี2ปี สำหรับพี่ๆผู้หญิงก็ มีผู้ชายอยู่10คน เราเลือกคนนี้แหละคนที่1นี่แหละที่คนที่เราชอบที่สุดแล้วคนที่เราโปรดปรานที่สุดแล้วก็ให้อยู่กับคนคนนั้นเลือกคบกับคนคนนั้นแค่คนเดียวแค่คนเดียวแล้วก็ดูว่าโอเค ไอเนี่ยแหละหาเงินให้เราใช้ได้ไอเนี่ยแหละเทรดแล้วเราได้เงินไอเนี่ยแหละที่ทำให้เรา หาเงินและประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับ CDC ที่ผมสอนไประบบเทรดนี้ อาจจะไม่ใช่ระบบที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะที่สุดสำหรับพี่ๆแต่ว่าระบบนี้ง่ายสุดๆแล้วนะครับพี่ๆถ้าไปเจอระบบอื่นที่ดีกว่า พี่ๆต้องพิจารณาแล้วว่า จะใช้อันเดิมอยู่หรือว่าจะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนห้ามกลับมาใช้อันเดิมใช้อันไหนใช้อันนั้นให้สม่ำเสมอ แบบไหน ถึงจะถือว่าใช้แล้วประสบความสำเร็จลองเทรดหาโบนัสปลายปีลองเทรดหาค่าห้องค่าหอค่าคอนโดลองเทรดหาค่าน้ำค่าไฟลองเทรดหาเงินเดือนสิว่า ระบบเนี้ยเทรดแล้วได้เงินเดือนไหมระบบเนี้ยเทรดแล้วได้เงินประจำปีไหมจนกว่าพี่ๆจะหาเงินได้จากระบบนั้นๆแค่ระบบเดียวนะระบบไหนก็ได้ระบบหนึ่งแค่ระบบเดียวหาเงินให้ได้จนกว่าจะหาเงินได้แบบสม่ำเสมอหลังจากที่หาเงินได้แบบสม่ำเสมอแล้วจะไปเทรด setup อื่นก็ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆแต่ช่วงแรกช่วงใหม่เนี่ยอันเดียวอันไหนก็ได้อันไหนอันนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆนอกใจเมื่อไหร่ ถ้าพี่ๆคบ10คนพร้อมกันอ่ะใช้เทรด setup 5 setup พร้อมกันเหมือนกับพี่ๆมีแฟน5คนอะไรแบบเนี้ยพี่ๆใช้เทรด setup 5อันพร้อมกันแบบเนี้ยมันจะสับสนว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีเพราะแต่ละ setup หรือว่าแต่ละระบบเทรดเนี่ยมันมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันพี่จะเอา1ผสม2ผสม3ผสม4ผสม5ไม่ได้เพราะสุดท้ายพี่ๆจะงงว่าอันไหนได้เงินวะเทรดแบบนี้แล้วเสียตังค์เอา1ผสมกับ2แล้วเสียตังค์เอา1ผสมกับ3แล้วเสียตังค์นี่คือกรรมเรียกได้ว่ากรรมนี่คือกรรมของคนที่นอกใจนะครับพี่ๆนี่คือกรรมของคนที่นอกใจพวกที่มีความคนที่มีความรู้เยอะๆแล้วก็ใช้มั่วซั่วไปหมดไม่มีระบบเทรดหรือว่าไม่มีอะไรเป็นของตัวเองหรือว่าไม่มี จุดยืนที่ชัดเจนว่าคนคนนี้แหละ แฟนคนนี้แหละที่ฉันจะคบแฟนคนนี้แหละที่ฉันต้องการคนคนนี้แหละคือคู่ชีวิตของฉัน คนที่ตัดสินใจไม่ได้คนที่ลังเลคนที่หลายใจคนที่นอกใจบทสุดท้ายระวังจะขาดทุนนะครับพี่ๆนี่คือตัวอย่างของ การนอกใจเรื่องเทรด setup หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับตัวอย่างการนอกใจเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไปลองนู่นลองนั่นลองนี่ลองมั่วซั่วเยอะแยะไปหมดคำถามคือแต่ละอย่างที่ลองอ่ะลองแบบ basic แล้วนะ basic แบบ base เลยแบบว่าระบบง่ายๆอ่ะพี่ๆใช้เทรด setup อันนั้นอ่ะอันที่พี่ๆเลือกมาอันที่พี่ๆบอกว่ามันดีอ่ะใช้ถึง100ครั้งหรือว่าเทรดถึง100ออเดอร์หรือยังถ้าถึง100แล้วถึง 1,000 ออเดอร์หรือยังที่บอกว่ามันหาเงินไม่ได้เพราะบางระบบเนี่ยมันจะแสดงผลตอนที่ตลาดเนี่ยดีบางอันเนี่ย sideway ใช้ได้บางอันเนี่ยนู่นนั่นนี่ใช้ไม่ได้เงื่อนไขมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเลือกอะไรมาแล้วเนี่ยอย่างต่ำเนี่ย100 200ออเดอร์ต้องมีด้วยระบบเดิมนะพี่ๆระบบเดิมระบบเดียวเลือกมาอันไหนอันนึงอันไหนอันนึงอันไหนที่ดีที่สุดนะเลือกมาเลยอันไหนที่พี่ๆคิดว่าอันเนี้ยดีที่สุดนะเลือกมาเลยแล้วก็ลองให้เป็น 200-300 ออเดอร์เพราะฉะนั้น 200-300 ออเดอร์บางทีอ่ะถ้าเราไม่ได้เทรดบ่อยมันจะใช้เวลาเป็นปีในการ test ว่า มกรากุมภามีนาเมษาจนถึงธันวา ระบบเนี้ยระบบเดียวล้วนๆเพียวๆเทรดได้ผลไหมหาเงินได้ไหม เพราะฉะนั้นอย่างเดียวนะครับย้ำอีกครั้งว่าอันไหนอันนึงเลือกมาอันเดียว แต่คนส่วนใหญ่เรียกได้ว่า 99% เลยก็ว่าได้ลองอันใหม่ไปเรื่อยๆอันนู้นอันนั้นอันนี้อันนู้นอันนั้นอันนี้ไปเรื่อยๆมันกลายเป็นว่าลองนั่นลองนี่ไปทั่วและมันทำให้เราหาเงินไม่ได้เพราะว่าระบบการเทรดไม่เสถียรนะครับนี่ก็เป็น5ข้อที่ผม เป็นคำแนะนำก่อนออกเดินทางนะครับพี่ๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคนนะครับความรู้ชุดนี้นะครับก็เป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการเทรดหุ้นนะครับสำหรับใครที่จะทำเป็นอาชีพเสริมเนี่ยฝึกตามนี้ไปก่อนแล้วก็หาหนังสือมาอ่านหรือว่าไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะครับในอนาคตแบบอาจจะ 5-6 ปีอาจจะลาออกจากงานประจำแล้วก็ มาเทรดหุ้นเป็นหลักหรือว่ามาลงทุนเป็นหลักอะไรแบบนี้ก็สามารถวางแผนระยะยาวได้ก็ค่อยๆฝึกหาความรู้ฟรีตาม Google ตาม YouTube แล้วก็ค่อยๆฝึกไปหรือว่าหนังสือเนี่ยก็มีหนังสือจากหลายๆสำนักที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทั้ง VI แล้วก็ในด้านของการเป็น trader หรือว่าการหากระแสเงินสดแบบนี้ก็มีนะครับถ้าฝึกเองได้ไม่จำเป็นต้องไปหาเรียนที่ไหนนะครับพี่ๆไม่ต้องไป take course ที่ไหนทีนี้สำหรับใครที่อยากเทรดเป็นอาชีพเลยอยากมีคนสอนนะครับช่วงเดือนมีนาเนี่ยผมจะเปิดรับสมัครนะครับเป็นลักษณะของ personal train นะครับพี่ๆหมายถึงว่าเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดเป็นไลฟ์สดใช่ไหมครับแต่ว่าการ train นะครับพี่ๆการ train การเทรดการแก้ปัญหาหน้างานการให้คำแนะนำอะไรแบบนี้ผมจะแนะนำเป็นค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 นไปก็คือแบบว่าแยกนักเรียนทุกคนออกจากกันแล้วก็ train ทีละคนทีละคนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีสไตล์มีอาชีพที่แตกต่างกันมีความรู้ที่แตกต่างกันบางคนเริ่มช้าบางคนเริ่มเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะการเรียนของผมจะเป็น personal train ซึ่งจะเปิดรับต้นเดือนมีนานะครับพวกรายละเอียดโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับถามว่าตรงนี้เนี่ยจำเป็นต้องเรียนไหมนะครับถ้าทุกคนสามารถฝึกเองได้ไม่จำเป็นต้องไปลงเรียนที่ไหนนะครับอันนี้ผมให้ไว้เป็นทางเลือกเผื่อใครอยากมีคน train ให้ไม่ต้องลองผิดลองถูกเองเอาวิธีที่ถูกไปใช้เลยแล้วก็ฝึกยาวๆหาเงินยาวๆซึ่งคอร์สนี้ผมจะเน้นไปที่วิธีการหาเงินนะครับย้ำอีกครั้งว่าวิธีการหาเงินหรือว่า how to การหาเงินเพราะฉะนั้นการ train ของผมเนี่ยจะเน้นไปที่การปฏิบัติเป็นหลักเลยความรู้มีไหมความรู้จะสอนเท่าที่จำเป็นต้องใช้ย้ำอีกครั้งว่าความรู้จะสอนเท่าที่เราจำเป็นต้องใช้ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการฝึกปฏิบัติหาเงินการหาเงินหาเงินหาเงินล้วนๆเลยนะครับพี่ๆก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนพี่ๆเทรดได้นะครับก็เป็นเหมือน train ให้พี่ๆทำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเป็นเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเนี่ยผมจะพูดในคลิปถัดไปนะครับแต่ว่าอันนี้ ผมพูดเกริ่นไว้เผื่อมีใครที่อยากทำมันเป็นอาชีพแบบอยากมีคน train ให้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายขยันหาความรู้ฝึกเองได้ผมก็แนะนำให้ฝึกเองดีกว่าแต่ว่าข้อเสียก็คือจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รีบก็ค่อยๆศึกษาไปนั่นแหละครับทุกคนไม่ต้องไปลงเรียนที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ